เย้ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผม ก็ห่างหายกันไปหลายวันหลายสัปดาห์เลยนะครับผม วันนี้กลับมาแล้วนะครับ ต้อนรับต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยได้เกิดระบาดระลอกที่สองอีกครั้งแล้วนะครับผมทำให้หนังแต่ละเรื่องที่เคยวางแผนฉายไว้ในเดือนนี้เนี่ยเลื่อนไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์หรือต้นเดือนมีนาเลยก็ว่าได้นะครับผมก็รอติดตามข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ในระหว่างนี้ก็ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ใส่แมสหมั่นล้างมือกันเยอะๆนะครับผมเพื่อความปลอดภัยและความห่วงใยจาก ARMCINEMA กระผมเองครับ มาขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกของคลิปแรกเลยครับ นั่นก็คือ Reaction หนังใหม่ครับ วันนี้ครับก็จะมา Reaction หนังใหม่เรื่อง JiuJitsu โคตรคนชนเอเลี่ยน จะเรียกได้ว่าเป็นหนังฝรั่งเกรด B เลยไหม อันนี้มันก็เรียกได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ตอนผมเห็นโปสเตอร์เนี่ย ความรู้สึกเหมือนดูหนังแผ่นอะ <laughs> อารมณ์เหมือนโปสเตอร์หนังแผ่นอะเพราะว่าถ้าเห็นโปสเตอร์ก่อนหน้านั้นเนี่ย มันเหมือนเอานักแสดงมาตัดแปะตัดแปะใส่แล้วก็ใส่ mood สีแล้วก็จบเลยทำเป็นโปสเตอร์เลยอะไรประมาณนี้ และประมาณช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ทางค่าย M Pictures ผู้ซื้อหนังเรื่องนี้มาฉายได้ดีไซน์โปสเตอร์ใหม่ออกมา ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโปสเตอร์เราทำออกมาดูดีกว่าของต่างประเทศเยอะเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยมันดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเลยแหละครับ เห็นชื่อเรื่องก็คงไม่ต้องจั่วมากนะครับว่ามันจะเป็นแนวอะไร <laughs> ก็อย่างที่รู้กันนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมก็คือ ดารานักแสดงที่มาอยู่ในหนังเรื่องนี้โอ้โห บอกได้เลยว่าปังแน่ๆ นักแสดงท่านที่ผมรู้จักในเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ สาม คนด้วยกัน นั่นก็คือแฟรงกิโลนะครับจาก The Punisher ป๋านิโคลัสเคจโห เป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่ห่างหายจากการเล่นหนังใหญ่ไปนานมาก เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไปเล่นหนังเกรดบีเล่นหนังแผ่น เล่นหนังสตรีมมิ่งอะไรโน่นนี่นั่น จนชื่อเสียงของเขาเนี่ยหดหายไปเลยนะครับ ส่วนอีกคนครับที่กำลังดังอยู่นะตอนนี้ครับ พี่จาพนมยีรัมย์หรือโทนี่จาครับผม เพิ่งล่าแย้ไปแล้วก็มาต่อสู้กับเอเลี่ยนต่อเลย <laughs> โอ้ก็ถือว่านักแสดงที่ผมเกริ่นมาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจพอแล้วนะครับผม ตอนนี้เขาได้ปล่อย trailer ออกมาแล้วไปดูกันเลยนะครับว่าจะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
รู้ไหมว่าฉันไม่เข้าใจตรงไหน นายรอดมาได้ยังไง
ตกมาแรงมากสิท่า ดาวหางที่นายเห็นบนฟ้าตอนนี้มันจะผ่านโลกทุกหกปีทำให้ประตูน่ะเปิดออก เมื่อประตูถูกเปิด จะมีผู้มาเยือนเราจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้น นักรบเหนือคนในแนวนิยายไซไฟ มนุษย์นอกโลก เขามาที่นี่เพราะต้องการต่อสู้แต่นาย คือJiuJitsuที่ได้รับเลือกการต่อสู้ เขาไม่เก็ตหรอกเขาอยู่และฆ่าด่าทุกอย่างนั่นคือการเมืองของเอเลี่ยน ห้าถึงสิบห้า ว่ะ <laughs> เพื่อปกป้องโลก ตอนนี้พวกนายน่ะเป็นอเลนเมาซีนักสู้JiuJitsuที่ได้รับเลือกมาแล้วแฟรงกิโล
อืม
และตราบใดที่นายตายอย่างห้าวหาญเฉินยู่หยุน เมื่อนั้นคนอื่นก็ไม่ต้องตาย ยาพนม
อืม
และนิโคลัสเคจอุ้ยเขาละบ้าดีเดือดเหมือนฉันเลยล่ะ
โอ้โห
เมื่อโคตรคนมหาพลังจะชนะศัตรูจากต่างดาว
ต่อสู้เพียงมนุษย์โลกคนเดียวเนี่ยนะ
โอ้ย คลั่งแล้วฆ่าคนแต่มันไม่มีเกียรติหรอกจะบอกให้
โอ้โห
โคตรคนชนเอเลี่ยนฉันก็ห่อได้ดู
โอ้โห
อย่าหาทำ
<laughs> อย่าหาทำ <laughs> โอ้โห มีความแหวกแนวจากหนังเรื่องอื่นไปเยอะมาก ทีมฝ่ายมนุษย์ต่อสู้กับมนุษย์นอกโลกจากต่างดาว เพียงแค่คนเดียว <laughs> แหวกแนวไหมล่ะครับ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ trailer JiuJitsu โคตรคนชนเอเลี่ยนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โห สำหรับผม ผมรู้สึกยังไงเหรอครับ โอ้โห มันแหวกแนวครับ แต่ว่ามันก็น่าดูอยู่ใช้ได้เลยนะครับ ถึงหน้าหนังก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ มันจะดูเป็นหนังเกรด B ก็จริง แต่ว่ามันเป็นหนังเกรด B ที่ทำให้ผมรู้สึกแบบว่า เฮ้ย มันก็ยังมีความน่าดูของมันอยู่นะ ตรงที่แบบว่า เฮ้ย ทีมฝ่ายมนุษย์ในโลกเนี่ย พยายามที่จะต่อสู้จัดการกับมนุษย์โลกจากต่างดาวที่มาอยู่บนโลกมนุษย์ ก็เลยเกิดการต่อสู้กันอะไรประมาณนี้นะครับผม มันก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ ด้วยความหน้าหนังเป็นหนังเกรด B เนี่ย ผมก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องบทอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ผมคาดหวังจากมันอย่างเดียวเลยคือ ฉากแอคชั่น ฉากแอคชั่นอย่างน้อยก็ทำให้ผมแบบว่า เฮ้ย มันดุเดือดสักหน่อยก็ยังดีนะครับผม นั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูหนังจีทีว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม แต่เท่าที่ดูนะตัวอย่างเนี่ย ก็ถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ ทั้งเรื่องราวที่มันแหวกแนว ทั้งมีไอเดียที่แบบว่า เฮ้ย มันก็น่าสนใจอยู่ บวกกับนักแสดงแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ย โอ้โห สุดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ขออนุญาตไปดูเรื่องราวของหนังเรื่องนี้สักหน่อยนะครับ JiuJitsu จะเล่าเรื่องราวของเจคบาร์นส์ชายหนุ่มคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บพร้อมสูญเสียความทรงจำก่อนได้รับความช่วยเหลือจากไวลี่ และเหล่าภาคีนักสู้ JiuJitsu เก่าแก่ ซึ่งดูเหมือนว่าชะตากรรมของเขาจะเกี่ยวโยงอยู่กับศึกการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับบลัสผู้รุกรานจากต่างดาวที่แข็งแกร่งและมาพร้อมเทคโนโลยีอาวุธสุดล้ำเหล่าโคตรคนมหาปลัยจึงต้องผนึกกำลังชนศัตรูจากต่างดาวด้วยวิชาศิลปะการต่อสู้โดยมีชะตากรรมของโลกเป็นเดิมพันโอ้โห จากเนื้อเรื่องมันก็แปลกแล้วใช่ไหมครับ กลุ่มฝ่ายมนุษย์จะจัดการผู้รุกรานจากต่างดาว โดยใช้วิชาศิลปะการต่อสู้ โอ้โห ไม่มีใช้ปืนไม่มีใช้ดาบอะไรเลยใช่ไหม <laughs> เอ้ยแต่แต่ว่าในตัวอย่างมันก็มีใช้ดาบอยู่นะ แต่ถ้าให้เดานะผมว่านะ เรื่องนี้จะไม่ได้ใช้อาวุธต่อสู้อะไรกันมากเท่าไหร่ ก็คงใช้แบบว่าเตะต่อยอะไรกันนี่แหละ ดูสิครับแหวกแนวขนาดไหน แต่สำหรับผมมันก็ถือว่ายังน่าสนใจอยู่ดีนะครับ หนังเรื่องนี้ผมว่านะน่าจะคลายเครียดและได้ความมันไปอย่างแน่นอน แต่ถ้ามีการประกาศเลื่อนฉายอีกทีเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าโคตรคนชนเอเลี่ยน JiuJitsu เนี่ยเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆนะตอนนี้เนี่ยก็ยังคงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะครับที่จะเข้าฉายรอติดตามกันให้ดีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ดาว โอ้ยคลั่งแล้วฆ่าคนแต่มันไม่มีเกียรติหรอกจะบอกให้ โคตรคนชนเอเลี่ยน